กระปุกอันนี้นะครับสาวฝากแฟนให้อาหารแมว ผลที่ได้น้องทำหน้าไม่พอใจขั้นสุด ตอนแรกดูแล้วนึกว่าแบบว่า เอ๊ะเป็นคนที่ไม่ถูกใจหรือเปล่านะ ไปดูเฉลยกันนะครับผมเผอิญว่าเธอเนี่ยต้องไปเข้าห้องน้ำนะครับเลยฝากให้อาหารแมวนะฮะ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2019 Facebook This is Gift ได้โพสต์ในกลุ่ม Gluta Story Club นะครับ เธอรีบไปเข้าห้องน้ำพอปวดท้องหนักก็เลยบอกให้แฟนที่ไม่เคยเลี้ยงแมวนั้น เทอาหารให้แมวกิน หลังจากที่เธอออกจากห้องน้ำเห็นแมวทำสีหน้าไม่พอใจเลยถามแฟนว่าไหนอาหารแมวล่ะ ไม่เห็นมีเลย สิ่งที่แฟนเทให้แมวนั้นไม่ใช่อาหาร กลับกลายเป็นทรายแมวซะงั้นนะครับ อีกใจก็อยากขำอีกใจก็รู้สึกสงสารแมวอย่างบอกไม่ถูกนะครับ ในแปลกนะที่จะทำหน้าเซ็งขนาดนี้ ให้กูแดกทรายแมวแล้วไงนุช อะไรฟีดข้างล่างมีแมวต่อมานะครับ ก็เลยทำต่อเลยแล้วกันนะครับ ผลของความพยายามที่จะขอมือแมว แต่สิ่งที่แมวทำทำท่าแมวขำลั่นนะครับ แมวนะไม่ใช่หมาใช่ไหมแต่บางทีแบบหมาขอมือหมาก็เอามือมาแตะใช่ไหมแมวบางทีก็เอามือมาแตะบ้างหรือเปล่านะครับ ไปดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรกับเจ้าของกันแน่นะฮะ Twitter Mamity 39 ได้เผยภาพเจ้าแมวส้มจากญี่ปุ่นที่เจ้าของได้ลองขอมือน้องนะครับ ขอไปขอมาสิ่งที่น้องแมวส้มทำเราถ้าแมวเห็นแล้วได้แต่หัวเราะเอ็นดูตามๆกันไปนะครับ โดยมันพยายามจะขอมือกลับแต่กลายเป็นว่าเป็นหมอดูให้เจ้าของแทนซะงั้นนะครับ ดูท่าหมอดูนะ อันนี้มองมองดูมอง เอช่วงนี้ดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ <laughs> อะไรประมาณนี้